ตบมือตามจังหวะนะคะ พร้อม ไป และ โอเค เก่งมากค่ะ ข้อใหม่นะคะ พร้อม ไป โอเค เก่งมากค่ะ พร้อม ไป แล้วก็เป็น แค่นี้เอง ได้หมดแล้ว เก่งไหม <laughs> พร้อม ไปกดนิ้วสองกันเลย สอง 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 เปลี่ยนเป็นนิ้วสาม นิ้วข้างๆ กดเลยสาม สาม สาม แล้วก็สาม กลับไปสองอีกทีหนึ่งค่ะ สอง สอง อีกทีสอง สอง เปลี่ยนนิ้วสาม สาม เก่งมากเลย เล่นได้ต่อเนื่องสองรอบเลย ทีนี้มือซ้ายบ้างนะคะ พร้อมไป สอง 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 ต่อไปเปลี่ยนเป็นนิ้วสาม นิ้วสามอยู่ไหน สาม สาม ต้องใช้นิ้วสามกดนิ้วเดียว ห้ามเอานิ้วสองไปช่วย อันนี้สามกดนิ้วเดียว สาม สาม ตรงนี้สามอยู่ตรงนี้ สาม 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 เอากลับไปสองใหม่ สองอยู่ไหน สอง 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 นิ้วสองอยู่นี่ สอง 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 กลับไปสาม นิ้วสาม สาม กดเลยค่ะ สาม สาม แล้วก็สาม โอเค ต้องฝึกมือซ้ายมากขึ้นเนาะ จะได้เก่งๆนะคะ นะคะ